ครับเรียนท่านสื่อมวลชนผ่านไปยังพี่น้องประชาชนนะครับผมสสประเสริฐพงษ์ ศรนุวัตร์ครับ พรรคประชาชน คนกระบี่คนภาคใต้ครับวันนี้ต้องมาแถลงข่าวชนิดที่ ต้องถามหารัฐมนตรีพาณิชย์อีกครั้งครับว่าท่านป่วย ท่านไม่สบาย หรือว่าท่านเป็นอะไรที่ไม่สามารถสั่งการข้าราชการกระทรวงพาณิชย์ได้หรือไม่สามารถสั่งการ อธิบดีกรมการค้าภายในได้หรือไม่สามารถประสานงานกับกระทรวงอุตสาหกรรม ที่ดูแลเรื่องเครื่องจักร ในโรงงานหีบปาล์มน้ำมันในพื้นที่ภาคใต้หรือเปล่า ผมแถลงหลายครั้งหลายรอบนะครับเหมือนกับมากิจกรรมที่เป็นการพายเรือในอ่างวันนี้ก็เลยต้องมาสอบถามว่าท่านรัฐมนตรีไม่สบายหรือเปล่า หรือว่าท่านไป รักษาตัวอยู่ที่ไหนหรือว่าไปนั่งสมาธิอยู่ที่ไหนคือถ้าท่านทำงานไม่ได้ลาออกเถอะครับ วันนี้สถานการณ์ภาคใต้หลายจังหวัด ชาวสวนปาล์มน้ำมันเดือดร้อนมากมีค่าใช้จ่ายรายวัน ปรากฏว่าติดคิวนะครับติดคิวลานเทไม่รับซื้อ และรถที่ซื้อจากชาวสวนลานเทเนี่ยไปเข้าโรงหีบติดคิวยาวเหยียดน้ำหนักรถหายเป็นตันนะครับ แปลว่าเขาขาดทุนลานเทขาดทุนลานเทเขาก็ปิดแล้วก็กระทบชาวสวนปาล์มน้ำมันเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า ท่านอธิบดีกรมการค้าภายในไปประชุมที่สุราษฎร์ไปประชุมที่กระบี่แล้วก็กลับมา กรุงเทพเหมือนเดิมครับปัญหาก็กลับมาเหมือนเดิมนั่นหมายความว่าการแก้ปัญหา ไม่ได้รับการดูแลผมจึงจำเป็นต้องมานั่งแถลงข่าวอีกครั้งเพื่อให้ชาวสวนปาล์มนะครับซึ่งเรื่องนี้กระทบคน3กลุ่มนะครับกลุ่มแรกคือพี่น้องประชาชนทั่วประเทศไทยที่ซื้อน้ำมันขวดในราคาแพงอยู่ ในขณะที่ประชาชนทั่วไปนะครับซื้อแพงแต่ชาวสวนขายน้ำมันได้ถูกแปลว่าเราได้รับผลกระทบโดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลไกรัฐคือข้าราชการโดยเฉพาะรัฐมนตรี แล้วจะมีรัฐบาลมีรัฐมนตรีไปทำไมครับถ้า กลไกโครงสร้างที่ มีการเอาเปรียบทั้งชาวสวน ผู้ผลิตและมีการเอาเปรียบ ผู้บริโภค ที่ต้องไปซื้อน้ำมันปาล์มขวดแพงในประเทศวันนี้ก็ต้องมาแถลงข่าวเรียกร้องครับเรียกร้องว่ารัฐมนตรีท่านไม่สบายหรือเปล่านะถ้าท่านไม่สบายก็รีบไปหาหมอรักษาตัว แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ไปเจอชาวสวนปาล์มหน่อยครับ ไม่เห็นเป็นไรเลยนะครับท่านสั่งการก็ ผมเลียนแบบเลยนะบอกเลยนะครับว่า แย่มากๆนะครับสำหรับการแก้ไขปัญหาในเรื่องชาวสวนปาล์มน้ำมันนะครับแล้วก็ เป็น เรื่องที่ชาวสวนฝากผมมาว่าช่วยต่อว่ารัฐบาลแรงๆหน่อยวันนี้ก็ไม่รู้จะต่อว่ายังไงนะครับคราวที่แล้วเอา เอาน้ำยามาให้นะครับบอกเป็นในๆว่าท่านไม่มีน้ำยาแต่วันนี้ก็ต้องมาถามว่าท่านไม่สบายหรือเปล่าหรือเป็นอะไรหรือเปล่าหรือไปนั่งสมาธิหรือว่าไปเป็นสายมูไปแล้วครับหรือว่าร่างกายไม่แข็งแรงป่วยหรือเปล่าครับป่วยท่านก็ให้คนอื่นไปทำงานแทนท่านก็แล้วกันนะครับ ผมตามหารัฐมนตรีนะครับ ขออนุญาตว่าผมมีรูปรัฐมนตรีมาแล้วก็เดี๋ยวจะโชว์ให้สื่อได้ดูนิดนึงว่าหน้าตารัฐมนตรีคืออะไรนะหน้าตาคนนี้นะครับขออนุญาตนิดนึงนะครับผมนัดทีมงานเอาภาพมาครับ เดี๋ยวโชว์เอาในนี้ก็ได้นะครับว่าหน้าตารัฐมนตรีเราเป็นยังไง ทำไมถึง ไม่สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้เหลือเกินนะครับโอ้แย่มากเลยครับ เอามาแล้วเหรอ ขอบคุณนะ นี่นะครับ วันนี้มาตามหารัฐมนตรีวิชัยครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ครับผมไม่เคยโชว์เลยนะเนี่ย มาสภาก็ไม่ค่อยเห็นนะครับ เฝ้ากระทรวงหรือเป็นอะไรไปหรือเปล่าหรือป่วยหรือเปล่าครับ ช่วยแก้ปัญหาชาวสวนปาล์มด้วยครับเนี่ยหน้าตาเป็นเงี้ยครับ หายไปไหนครับเนี่ย ชาวสวนปาล์มเขาเดือดร้อน ประชาชนก็ซื้อน้ำมันขวดแพง หน้าตาน่าจะอมทุกข์ด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะครับ อมทุกข์หรือเปล่าหรือว่าป่วยไม่สบาย ทำงานไม่ไหวก็เราครับให้คนอื่นไปแก้ปัญหาคนไทยรัฐมีกฎหมายมีแต่ไม่ใช้ รัฐบาลมีแต่ไม่ทำประโยชน์อะไรให้กับชาติบ้านเมืองให้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผมเรียกร้องให้เรา หน้าตาอมทุกข์นะดูท่าทาง หน้าตาอมทุกข์ไม่สบาย ทำงานไม่ได้ ดูครับ จะทำไงนะ